ทำได้
เหมือนรอบ เหมือน
NPC
มีช่วงหนึ่งที่แบบเวลาเขาให้มาเราต้องแบบอย่างนี้ใช่แบบดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่
NPC NPC สวัสดีค่ะ อย่างเงี้ยแบบกุหลาบหอมจะอาเฉิงขอบคุณชาไทยกำไรรัดข้อมือขอบคุณหัวใจส้มขอบคุณค่ะ is มันคือ NPC แต่ตอนนี้อาฮาน่าไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือฮาน่าอยากทำเอง พอดีเคยทำมาก่อนเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพ ที่เป็นตลกแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เป็นตลก <laughs> เมื่อไหร่จะจบกับการขี่ม้า เหนื่อยแล้วนะ
อุ้ยมียาดมเป็นพร็อพด้วย
อ๋อ เหนื่อยมาก พอพอว้าวจะขี่ม้าไปถึงเชียงใหม่เลยไหม ฮะ ส่งหมวกมาขนาดนี้อ่ะ เดี๋ยว อี พ่อ อี ไปถึงเชียงใหม่แล้ว พี่จียอน
อ๋อแล้วแม้ฉันนี่ก็คือ3 นาทีอย่างนี้เหรอ
ใช่ ส่วนมากเขาจะแข่งกันอย่างนี้หนึ่งแมตช์แล้วก็ลงโทษอย่างเช่น สมมุติถ้
มีลงโทษด้วยเหรอ
าพี่แพ้นะ พี่ไปเต้น อย่างนี้ หรือวาดหน้า อันนี้คือถ้าเล่นจริงจังนะ แต่ถ้าไม่จริงจังก็ไม่เป็นไรก็แพ้ก็คือแพ้ ชนะก็คือชนะ แต่คือกดอย่างนี้ไปด้วยแล้วก็อย่างเงี้ยมันจะทำให้คนส่งของขวัญแบบเขาเห็นว่าเราส่งตุ๊กตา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 
อ๋อ
thank you ต้นเนี่ยโอ้ยอยู่อย่างนั้นแหละสวยๆนะไม่ต้องตกใจ อยู่อย่างนั้นนะพี่จียอน อยู่สวยๆเป็นดารา
แล้วตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็มันจะขึ้นมาของเราอ่ะ
หมายถึงว่าหนูอยู่ไหนหนูอยู่บ้านหรือว่า
หนูอยู่โบสถ์
อยู่โบสถ์
นักตกซาตกซาตกซา예 교회에 있습니다. 저희 아버지가 목사님이라서. Yes, อยู่โบสถ์
อ๋อ อ่ะคือโอเคแล้วหนูเรียนจบหรือยังคะ
หนูเรียนไม่จบแต่เปิดร้านอาหารกัน
เออ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ Korean barbecue อ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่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 
ชื่ออะไรอ่ะ
แทกังบุฟเฟ่แทคัง สระเอททหารคอควายไม่หันกะงงงูนะ อืม
แต่จริงๆจริงจริงๆน้องน้องฮานาพูดภาษาไทย
ขอบคุณนะคะ
ชัดใช่
จิหนูก็พูดชัดเหมือนพี่ปะ ขอยแม่ขวัญหน้า
แต่เหมือนฮานาชัดกว่าจียอนปะ
ไม่นะคะ พี่ชัดกว่าหนูนะ ขอบคุณค่ะอ่ะ อันนี้เวลามันจุ๊บพี่จุ๊บกลับด้วย เมื่อกี้อะ ไม่ใช่ไอหัวใจเมื่อกี้อะ ส่งให้เขาใหม่สิทุกคน FC จียอนอ่ะ เออ มันจะได้ตรงกับปากเราอ่ะนี่น่ารัก
อ่า
พี่จียอนทำแค่ส วยๆพอ โอเค
โลกใหม่โลกใหม่สำหรับฉันมากๆเลยอะวันเนี้ย
ใช่ โลกใหม่เลยเปิดโลกให้เขาดู <laughs> พอเถอะ
มีแต่คนบอกว่าชัดทั้งคู่เอาจริงๆพี่แบบโดนแบบโดนว่าบ่อยมากว่าแบบพูดภาษาไทยไม่ชัด
เออจริงๆในคลิปหนูอะมันก็มีคลิปหนึ่งที่หนูล้อเลียนพี่เหมือนกันขอโทษด้วยนะเผื่อพี่ไปเจอที่
เอาจริงเหรอทำไมอะ
ไม่มันมีคนมาชอบหาว่าหนูเป็นเกาหลีปลอม
ทำไมอะ
เพราะเราพูดไทยชัดเกินไป มันไม่จริงอ่ะ
อ๋อ
แล้วเหมือนเขาขอดูพาสปอร์ตอ่ะ แล้วมันไปไกลเกินหนูก็เลยแบบว่าหรือหนูต้องพูดแบบพี่จียอนพี่ถึงจะเชื่อว่าหนูเป็นคนคงเกาหลีจริงๆต้องพูดไม่ชัดใช่ไหมหนูเคยพูดอย่างนี้ขอโทษล่วงหน้านะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
จริงๆพี่ไม่อยากพูดชัดแต่ว่าคือแบบพอแบบเริ่มพูดชัดขึ้นแล้วทีเนี้ยก็คือทุกคนก็ไม่อยากให้พูดชัดแล้วกูก็งงแล้วตอนเนี้ย
โอ้ตายแล้ว ใช่ คือตอนแรกอะฮาน่าพูดอย่างนี้ใช่ไหมพูดเหมือนไม่ชัดใช่ไหมแต่ถ้าเปลี่ยนหมดนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะตอนนี้ฮาน่าอยู่ที่โบสถ์นะคะกำลัง match live อยู่กับคุณจียอน ค่ะขณะนี้ก็เวลา5 ทุ่ม 13 นาทีนะคะคือพูดชัดมาก
อ๋อพูดชัดนี่
ใช่แต่ว่าพอเราพูดชัดอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าชอบฮาน่าพูดไม่ชัดก็ได้เปลี่ยนไปสวัสดีค่ะชื่อฮาน่านะคะมากินข้าวอยู่โอ้ต้มยำกุ้งอร่อยมากๆค่ะต้องเปลี่ยน
เฮ้ย
อืม จริง
เฮ้ยพูดชัดมาก
ๆก็ต้องเปลี่ยนไงพี่เพราะว่าพอพูดชัดก็เป็นอย่างนั้นอะไม่เอาชอบตอนพูดไม่ชัดตลกกว่าอ่ะ
แต่ทำแบบนี้มันยากกว่าปะ
อืม ไม่มัน
หมายถึงว่า
ตอนนี้เหรอ
มันทำได้ยังไงอ่ะ
มันชินแล้วพี่อยู่มา3 เดือนแล้วอย่างเงี้ยมั่วๆเนี่ย
จริงเหรอ
สำเนียง ฝึกฝึกฝึกดูดูดูพี่
แต่พี่กลับมาพี่กลับไปเป็นแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แล้ว
อ๋อ เออกลับไปไม่ได้เดี๋ยวเข้าใจนะเพราะว่าพอเราชัดแล้วอ่ะมันจะต้องพยายามที่จะไม่ชัดแต่ยากกว่าเยอะเลย
จริงเพราะว่ามันสำเนียงมันได้แล้วไงเราอยู่ดีๆก็กลับไปแบบพูดไม่ชัดอะอันเนี้ยยากกว่าเดิม
ยากมาก ใช่ ใช่แต่ว่าหนูฝึกบ่อยไงหนูก็เลยโอเค ได้ อืม
เก่งจังอะ
ไม่เก่งหรอกพี่เจียงกลับไปพูดไม่ชัดเหมือนเดิมพี่ก็เอาไปดูใหม่ไปดูจองคาเล่นบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่ได้ ไปดูจองคาเล่นเขาคุยกันโอ้นี่ปานินจาอ่ะโอ้พุตตาเซ็กซี่เขาก็จะพูดอย่างเงี้ยเป็นเกาหลีพูดไทยอ่ะเพราะพี่ดูเขา2 ชั่วโมงพี่จะเริ่มกลับไปพูดสำเนียงเกาหลีไทยเกาหลีได้แล้ว กลับไปดูใหม่
อ๋ อ เฮ้ยแต่น้องน้องพูดชัดว่ะ
อ่ะจริงนะหนูพูดจริงนะหนูชัดกว่าพี่คิวเทชัดกว่าพี่หงด้วยนะ
อ๋อน้องน้องฮงคือแบบพูดไม่ค่อยชัด
ใช่ พี่คิวเทก็เหมือนจะชัดแต่ว่าก็ไม่ชัดเหมือนกัน
ใช่
แต่เนี่ย
มันนางไม่ค่อยรู้
อันเนี้ยเรียนตั้งแต่ประถมมาเรียนแต่โรงเรียนไทยไม่เคยเรียน international
โอ้
ก็เลยเหมือนเป็นคนไทยนั่นแหละแต่ว่าเขาพอพูดชัดเยอะเกินไปเขาบอกว่าอีไม่ใช่เกาหลีเกาหลีปลอมเนี่ยหนูก็เลยแกล้งพูดไม่ชัดไปเลยจบ
แต่พี่กลับไปไม่ได้แล้ว
อืม
กลับไปไม่ได้แล้ว
แล้วก็สงสารพี่จียอน
แล้ววันนี้ฮงอยู่ไหม
เพราะเขาพูดไม่ชัดก็ไปรั้วไปล้อเขาทำไมแล้วพอเขาพูดชัดแล้วก็ไปขอให้เขาพูดไม่ชัดเพื่อ เป็นอะไร เว้ย เนี่ย นี่มึงโดน กูฝังแม่ง
แล้วฮันน่ะไลฟ์ทุกวันอย่างนี้ไหม
ใช่
จริงเหรอ
ใช่พี่ คือหนูบ้าแต่ตั้งแต่กำเนิดเลยอ่ะพี่
ไม่พี่ก็เป็นคนแบบไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ๋ออ๋อฮะ
เออพี่ก็แบบมั่ว <laughs> แบบบ้าๆบอๆเหมือนกัน
โอ้ โอเค
ใช่แต่ว่าน้องมีพลังเยอะกว่าพี่แค่นั้น
มันเป็นอะไรที่เรียกว่าพี่มันเก็บกดมาค่ะพี่
ทำไมเก็บกดมา
อืมก่อนหน้านี้เป็นไอดอลมาก่อนไง
ไอดอลที่ไหน
ที่ไทยทารังเอีย
อ๋อจริงเหรอ
เย่ แล้วตอนนั้นสมัยเมื่อก่อนหนูจะเป็นแบบ
ตอนไหนอะวงอะไรอะ
วงเล็กๆวงเล็กๆแล้วก็หลายๆอย่างเป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็ไปเจอตัวตนตัวเองตอนที่ไปคิว collab กับคิวเทครั้งแรกอะ พอจะ collab กับคิวเทครั้งแรกหัวโขกไปตอนที่ไปเอ๊ะเล่นไอซ์สเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่นั้นก็บ้าเลย ตั้งแต่วันนั้นอะที่เขาพาหนูไปกรีดที่ห้างอะไรนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะ
อ่ะฮะ
เขาพาหนูไปกรีด หนูก็ตั้งแต่วันนั้นหนูบ้าเลยติดเชื้อมา แล้วหนูก็เจอแล้วว่านี่คือฮาน่า
อย่าไปเล่นกับคิวเทเยอะ
ไปเล่นไปครั้งเดียวนั่นแหละเจอแล้วแต่ก็ตัวก็ตุแล้วก็ตอนนี้ติดเชื้อแล้วกลับไปไม่ได้แล้วเหมือนที่พี่บอกกลับไปพูดไม่ชัดไม่ได้แล้วอะนั่นแหละ
โอ้
ใช่
แล้วเวลาไลฟ์ก็คือแบบไลฟ์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ปะ
น่ะเรื่อยๆอย่างนี้แหละ วันละ4-5 ชั่วโมงบางทีก็สองแล้วแต่
อ๋อ วันนี้ของพี่คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรกกับพี่ที่ตีตลาดแตกมากเลยตอนเนี้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่โอ้พี่มันเป็นไปไม่ได้ที่พี่ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่ดูเลขข้างบนนี่ดูตรงนี้
อ่ะฮะอ่ะฮะเยอะมาก
เท่าไหร่ด่ะ
18,000
อ๋อ18,000อ่ะอ่ะคนอื่นอ่ะเขา